เรามาอ่านข่าวหน่วยงานนี้กันดีกว่า ผมว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีถ้าเปรียบเทียบพรรคการเมืองเนี่ยอันนี้คือเป็นพรรคที่ดังที่สุดแต่เผอิญนี่ไม่ใช่พรรคการเมืองสิฮะนี่คือกกต.
อืม อืมๆค่ะ
ประเด็นคือสัปดาห์ที่ผ่านมาเราอ่านข่าวกกต.เยอะมากคุณผู้ชม
อา
มีทั้งข่าวในเชิงประชาสัมพันธ์และข่าวในเชิงที่ต้องมาตอบคำถามสังคม
อืม
ประเด็นคือเรื่องเนี้ยมันมาอีกแล้วในมุมของคำถามสังคมเล่ากันแบบนี้คุณลูกน้ำคือในถ้าคุณเข้า
ค่ะ
Facebook กกต.
อืม
หรือคุณเข้าเว็บไซต์กกต.เนี่ยคุณจะเห็นตัวหนังสืออยู่ตัวหนึ่งที่เป็น digital file เนี่ยนะฮะที่เป็นสมุดเล่มสีฟ้าๆที่เกี่ยวข้องกับคู่มือในการลงประชามติ
ค่ะ อืม อา
ประเด็นคือถ้าคุณเปิดคู่มือนี้ไปเนี่ยมันมีอยู่ประมาณ30กว่าหน้า
อืม
อยากให้คุณผู้ชมสังเกตหน้าที่2กับหน้าที่ 23หน้าที่2เนี่ยประเด็นก็คือว่ามันมีการให้ดูบัตรลงคะแนนเสียงประชามติ
ทำไม อืม
ประเด็นคือมันจะมีข้อความตรงกลางฮะคุณผู้ชมฮะที่บอกว่าให้ทำเครื่องหมายในช่อง
ค่ะ อา
แต่กลับกลายเป็นว่า ไอ้ด้านล่างสุดเนี่ยที่บอกว่าไม่ที่บอกว่างดออกเสียงเนี่ยบอกให้ทำเครื่องหมายกากบาท
อืมๆ อา
แต่เหมือนว่าไอ้ช่องที่บอกว่าเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยเนี่ยกลับไม่ได้บอกว่าให้ทำเครื่องหมายกากบาท
อืม
จนตอนนี้ทางฝั่งกกต.ก็มีการอัปเดตเวอร์ชันไปที่เรียบร้อย
ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยทางคุณแสวงบุญมีออกมาบอกแบบนี้นะคุณผู้ชมนะเพราะว่าทางเลขาธิการกกต.เนี่ยเขาบอกว่าเอกสารมันชี้นำไหม
อืม
เอกสารเนี่ยมันเป็นยังไง คุณแสวงบุญมีฮะเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เนี่ยนะฮะซึ่งเราอ่านข่าวมาเกือบทุกวันเนี่ย
อืม
กล่าวถึงกรณีที่มีผู้ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะไอ้หนังสือที่ทำประชามติที่ส่งไปเนี่ยโดยทางกกต.เนี่ยส่งไปตามบ้านเรือนเนี่ยเอ๊ะข้อความมันตกหล่นไหม
อืมๆ
ข้อความมันชี้นำไหม
อืม
ซึ่งบางส่วนเนี่ยก็ต้องบอกว่าเอกสารทั้งหมดเนี่ยคุณแสวงก็ได้มีการพูดไปแล้วบางส่วนนะฮะว่ามันเป็นไปตามครม.
อืม
แล้วกกต.เนี่ยก็เป็นคนทำต่อเนื่องกันมา
ค่ะ
ประเด็นคือไอ้ที่เขาชี้แจงกันมาก็คือว่าไอ้เอกสารชุดก่อนหน้านี้ฮะที่บอกว่าให้ทำเครื่องหมายเพียงเครื่องหมายเดียว ประเด็นมันคืออย่างนี้คุณลูกน้ำ
ค่ะ
ในการทำเครื่องหมายเนี่ยมันต้องเป็นเครื่องหมายกากบาท
อา
เพื่อไม่ให้มันเกิดบัตรเสีย
อืม
แต่พอมีการเขียนแบบนี้เนี่ยบอกว่าเอ๊ะมันจะส่อให้เกิดเจตนารมณ์ไปทางอื่นหรือเปล่า
อืมเกิดความเข้าใจผิดไหมหรืออย่างไรใช่ไหมอืมๆ
ถูกต้องฮะเพราะว่ามันเสี่ยงความเข้าใจผิดอย่างมากเลยแต่เรื่องนี้กกต.ก็ออกมายืดอกรับแบบแมนๆ
อืม ค่ะ
บอกว่าต้องประชาสัมพันธ์ให้เกิดความชัดเจนมากกว่านี้
อืม
นะอันนี้เรื่องแรกจบไป
ค่ะ
แต่ทีนี้มันก็ยังมีอีกกรณีหนึ่งคือกรณีที่ประชาชนยังไม่ทราบว่าการออกเสียงประชามติเนี่ยตอนนี้เนี่ยเลขากกต.คือบอกว่าประชาชนเนี่ยเขายังไม่ทราบว่าจะมีการออกเสียงประชามติในวันที่8 กุมภาพันธ์เนี่ยนะฮะ
ค่ะอา
เลขากกต.ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทำได้อยู่แล้วเพราะจริงๆเนี่ยวันประชามติกับวันเลือกตั้งคือเป็นวันเดียวกัน
อืม
ทางรายการข่าวร้อนสนามเป้าก็ย้ำกันมาตลอดนะฮะอย่างน้อยเนี่ยก็อยากที่จะให้ข้อความนี้สื่อสารไปถึงประชาชนด้วย
อืม
ความน่าสนใจเดี๋ยวมันจะมีมากกว่านี้อีกเอาเป็นว่าตอนนี้ไปฟังเสียงคุณแสวงบุญมีก่อนและเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยในหน้าที่ 23 ว่าเป็นยังไงกันบ้างฟังเสียงคุณแสวงก่อนนะ
อืม
ก็เป็นความหวังดีนะครับเพื่อให้เกิดความชัดเจนทางเราก็คงจะต้องประชาสัมพันธ์มันมีเรื่องการประชาสัมพันธ์รูปแบบบัตรลักษณะการกาบัตรด้วยครับก็จะต้องทำจริงๆคือมันใช้เครื่องหมายกากบาทเครื่องหมายเดียว ในเวลาออกเสียงประชามติครับ
ในหนังสือที่ส่งไปถึงเจ้าบ้านนะคะแสดงว่าในตัวอย่างบัตรประชามติคือพิมพ์ข้อความตกหล่นข้อความไปใช่ไหมคะ
จริงๆถ้าเป็นเหมือนกับตัวอย่างเนี่ยครับ ไอ้ตัวอย่างเนี่ยมันควรจะเวลาเราบอกว่าให้ทำเครื่องหมายกากบาทมันก็จะมีกากบาทในวงเล็บให้ประชาชนเห็นชัดว่าใช้เครื่องหมายนี้นะอย่างนี้ครับมันอาจจะคงจะเกิดการตกลงผิดหลงนะครับทางเราก็ต้องคงไปประชาสัมพันธ์ในส่วนนี้ครับ
หน้าที่2และหน้าที่23ยังไง
หน้าที่ 23 เนี่ยผมบอกแบบนี้คุณลูกน้ำ
ค่ะ
คือจริงๆก่อนหน้านี้ถ้ามีคนตาม digital footprint ของกกต.ได้ทันเนี่ยตอนนี้คือเขามีการอัปเดตบัตรใหม่
อืม
ก็คือแต่ก่อนเนี่ยมันจะเป็นบัตรที่เป็นแบบตัวอย่างบัตรที่เป็นสีฟ้า
ค่ะ
ตอนนี้เป็นสีเหลืองเข้มนะฮะแล้วก็มีการแก้เป็นเครื่องหมายกากบาทไปที่เรียบร้อยแต่ในอีกส่วนหนึ่งคือหน้าที่ 23 เนี่ยที่มีการบอกว่าข้อเสีย
อืม อืม
ในการจัดทำรัฐธรรมนูญเนี่ยคือหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะไม่รู้ชี้นำหรือเปล่าผมก็ด้วยความที่ว่า
อืมอืมอืม
สติปัญญาผมอาจจะมีเท่านี้
<chuckles>
ผมอาจจะต้องให้คุณผู้ชมช่วยพิจารณากับผมหน่อยละกันเดี๋ยวหาว่าผมไปชี้นำเขาบอกว่าข้อเสียของการจัดทำรัฐธรรมนูญคือว่าอาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งทางการเมืองมากกว่า
ค่ะ เออ อืม
จากการแก้ไขเป็นรายมาตราเพราะในหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าถ้าแก้ไขรายมาตราเนี่ยนะฮะจะเป็นการจำกัดขอบเขตในการทะเลาะกัน
ค่ะ
ผมไม่รู้จริงหรือเปล่านะเพราะผมก็เรียนจบมาน้อยนะคุณผู้ชมนะกับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเนี่ยก็อาจจะสิ้นเปลืองงบประมาณในการทำประชามติด้วย
ค่ะ นะคะ
นะ
คือคุณเข้าหูเข้าตาละ ในทุกหน้าเหลือแต่เข้าใจ ผิดที่คุณละ
<laughs> ก็ อาจจะผิดที่ผมก็ได้นะ
อืม
อ่ะ ผมไม่รู้นะคุณลูกนะผมว่าไปดูข่าวการเมืองดีกว่า